ว้าวน่ากิน น่ากินได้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  เดี๋ยว ว้าวว้าวโอ้นิวน่ากินมากเลย
Tewnew Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไอครีม
วันนี้จะพาเด็กๆมาทำไอศกรีม นมกล่อง วันนี้เรานมอะไรลูก
นมกล่อง
นั่นอะไรนมกล่องเขาชื่อนมอะไร
นม
โอวัลติน ใช่ไหม โอวัลตินสมาร์ทดื่มแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง ใช่ไหม
ได้
อ่า นี่ค่ะอุปกรณ์ของเราก็คืออะไร นี่อะไร
ไม้
อันนี้คือไม้ไอศกรีม
ไม้ ไม้ ไม้ไอศกรีม
อ่า โอวัลติน แล้วก็ ไม้ไอศกรีมค่ะ
ไม้ไอ
แล้วก็มีดคัตเตอร์ นี่ค่ะ เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูก่อน แม่จะกรีดคัตเตอร์ลงไปตรงนี้ นี่ค่ะ กรีดไปนิดนึง พอที่จะให้ไม้ไอศกรีมเข้าไปได้
แล้วที่ไอเราเปิดอัน
ใช่ นี่ แม่กรีดแล้ว เนี่ยค่ะ แม่กรีดตรงนี้ อันนิว แหน อันนี้ก็
แม่มาลง
แย่ไม้ไอศครีมลงไปครับ อันนี้ขยับมาอีกลูก นี่นี่แย่แย่ตรงที่แย่ตรงที่แม่กรีดเมื่อกี้ครับ ค่อยๆค่อยๆนี่ ได้แล้ว นี่ค่ะ
ตามมีด้วย
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า เอาไว้ก่อน อ่า เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่กรีดให้อีกนะ
เจเน่
ต่อไป เดี๋ยวให้พี่เมย์ก่อน นี่ค่ะแม่ก็จะกรีด เดี๋ยวระวังนะลูก เดี๋ยวมันจะหก เอาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นไว้ เห็นไหมคะ
เก
แม่ก็จะกรีดอย่างนี้ค่ะเหมือนเดิม อันนี้ลอง
เดี๋ยวก็
อ่า เดี๋ยวให้พี่ตังเมย์แย่ไอ้นี่บ้างนี่ค่ะ แม่ก็จะกรีดดันลงไปอย่างนี้นะคะ อันตรายนะลูก มาครับ อ่ะพี่เมย์มาแย่ แล้วพี่เมย์ก็จะเสียบ เนี่ยค่ะ เสียบลงไปตรงที่ร่องที่แม่ กรีดเมื่อกี้ นี่ได้แล้วดันลงไปค่ะ โอเค <laughs> อ่ะต่อไปใคร อ่ะอานิวบ้างอานิวบ้าง
นิ้ว
อ่า มาแม่กรีดก่อนครับ อันตรายนะคะ มีดคัตเตอร์ เวลาทำก็ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเนาะ อ่า ให้ผู้ปกครองกรีดให้นะคะ ถ้า น้องๆอยากจะทำ นี่ อ่ะอานิวอานิวสลับกันครับ อานิวก็แย่ตรงที่แม่กรีดเมื่อกี้
กินอะไรอ่ะ
อ่าแย่เออ โอเค
นมน่ากินมาก
อ่าวางไว้ เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะ อ่า
อื ม
โอเค อันนี้ อ่า ต่อไปพี่เมย์บ้างค่ะ
อันนี้ว่าง
นี่นิวเราเอาอันใหญ่ อันนี้ให้พี่เมย์บ้างค่ะ สลับกันนะคะ
เหรอ
สลับกันครับ อ่า
มีสองอันแล้วก็มีเยอะแยะมาก
อ่านี่ค่ะค่ะ อ่าพี่เมย์มาค่ะ
ไม่ใช่อันนี้
ว้าวเก่งมากเลยอ่ะวางไว้
วางไว้ไปอย่าวางไว้
เดี๋ยวอันนี้ไปวางไว้ ไม่ต้องดันสุดเนาะ ดันแค่พอประมาณนี้ค่ะ ต่อไปกล่องใหญ่คนละกล่องโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค อ่า เดี๋ยวให้ ให้ ให้ออนิวก่อนมาออนิว
เดี๋ยวต้องไม่เอา
ได้ค่ะอ่า
นี้
ถือไว้ ถือไว้ เดี๋ยวยายกรีดให้ นี่ค่ะ กรีดตรงนี้ กรีดตรงกลางเนาะ เนี่ย ต่อไปออนิว อันนี้ก็จะแย่ นี่อันนี้ใหญ่ได้แล้ว ดันเข้าไปค่ะ พอไม่ต้องสุด เพราะอันนี้มันยาว เดี๋ยวหนูไว้เป็นด้ามจับ อ่ะวางไว้ อ่ะต่อไปพี่เมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นกันเนาะ
อืมอย่าย่างกันนะ
อย่าแย่งกันค่ะ
อย่าไม่
นี่แม่กรีดแล้ว
สวยวางไม่ไม่ไม่
อันนี้ของพี่เมย์ค่ะ
ไอ้อยากวาง
โอเค
ไอ้อยากบอก
ได้หรือยัง อ่ะอันนี้วาง ว้าว นี่ค่ะ
เยอะแยะมากเล
โอวัลตินของเรา
ย
เยอะแยะเลยเหรอ นะ นี่ ต่อไปเราเอาไปไหนคะ
เอาไปแช่ตู้เย
โอ็เค
น
เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นกันค่ะ เด็กเอามาแช่ตู้เย็นไว้ รออะไรคะ
ลอย
รออะไรคะ
ที ลอยที
รอไอศกรีม
นี่ค่ะรีบจากแล้วค่ะ
ตอนนี้ไอศกรีมของเราแข็งหรือยังคะ
แข็งแล้วนี่ค่ะ
แข็งแล้วมา เดี๋ยวแม่จะทำให้
อันนี้ก็แข็งแล้
ได้ค่ะ
ว
วางไว้ เดี๋ยวแม่ทำให้ พอไอศกรีมแข็งแล้วนะคะ แล้วก็จะมากรีด
นี่นี่นี่ยังไม่แข็งแกะ
อ่า วางไว้ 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 อ่า เดี๋ยวแม่กรีดให้ออนิวก่อน อันนี้อันใหญ่ใช่ไหมคะ
อ่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็แกะหลอดอันนี้ออกนะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์เนี่ยค่ะ กรีดรอบเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดู จะไป อันตรายเด็กๆ ต้องให้ผู้ปกครองทำให้นะคะ เพราะว่าเด็กๆทำไม่ได้หรอกลูก มันอันตราย
อืมค่ะ
ใช่ เช็ดน้ำกัน ของออนิว ว้าว น่ากิน น่ากิน ได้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 เดี๋ยว ว้าวว้าว โอ้นิวน่ากินมากเลย ว้าว นี่ค่ะให้เพื่อนๆด้วยกัน ใหญ่มาก ต่อไปของพี่เมย์บ้าง
จะว่างจะว่าง
ของพี่เมย์อันจิ๋วใช่ไหม พี่เมย์อันจิ๋วหรืออันใหญ่คะ
เอาเอาอันนี้อันใหญ่ของโอเนลค่ะ
พี่เมย์เอาอันใหญ่หรืออันเล็ก
อันใหญ่
อันใหญ่เหมือนกันเหมือนออนิวเหรอ
เหมือนโอเนลค่ะ
โอเค อันนี้อันนี้อันใหญ่
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยไหม
นี่ค่ะ แม่ก็จะกรีดเหมือนกรีดให้ออนิวเมื่อกี้นะ
อืมค่ะนี่ค่ะนี่เพราะว่าอันนี้มีดมันอันตราย
เอ้ ย เอ มีดมันอันตราย ถ้า น้องๆหรือเพื่อนๆทำกินที่บ้านนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองเป็นคนทำให้เนาะ เพราะว่ามีดมันคมมาก
ว้าว้า ดูของแม่ได้ไหม
เดี๋ยวของพี่เมย์ค่ะ
ไปที่เปิด
เอาพี่เมย์จับให้พี่เมย์จับสิ เดี๋ยวอันนี้ของหนูอ่ะเต้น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  วู
ความของแม่ว่ากันเลย
้ ใช่ ให้เพื่อนๆดูสิ
ว้าว
อ่า ให้เพื่อนดูก่อน นี่ ของอันนี้ด้วย อ่ะ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ นี่ค่ะ ไอศกรีม
อร่อย
เยี่ยม อร่อยไหมคะ เออ อร่อยมากเลย ชอบไหม
ชอบ
โอเค อ้าว อืม เดี๋ยวนี้เราตัดไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ไว้กิน เวลาเราหิวนะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเค ถ้าเรากินไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ ทำยังไงถ้าเรากินไม่หมด แล้วก็เก็บไว้ได้ค่ะ อุ้ย อันนี้ แล้วก็เก็บไว้ได้ เสียบไว้เหมือนเดิม แล้วก็เก็บไว้นี่ที่ตู้เย็นได้ค่ะ นี่อย่างนี้นี่ค่ะ นี่ ถ้าเรากินไม่หมดก็ นี่ เอาไปแช่ตู้เย็นต่อได้ โอเค วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย